สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการสุดยอดธุรกิจไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เรื่องของความสวยความงามนะคะ ยังเป็นที่ต้องการของสาวๆทุกๆคน รวมถึงเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เริ่มมาดูแลตัวเองให้ผิวพรรณดูดีกันด้วยนะคะ รวมถึงการทำธุรกิจเครื่องสำอาง ยังไม่ตันยังไม่จบค่ะ เพราะว่าเรื่องดีๆแบบนี้ต้องมาแนะนำกันนะคะ ว่าแนวทางการทำธุรกิจ หรือว่าส่วนผสมที่น่าสนใจที่คุณกำลังสนใจกันอยู่นั้น มีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันกับ สอง ท่านนะคะ กับผลิตภัณฑ์ เอ ทู Skincare นะคะ ท่านแรกค่ะ คุณอัสดางคูณเกษรเจ้าของแบรนด์ เอ ทู Skincare และคุณการันนันทิพัฒน์หุ้นส่วนแบรนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้องถามที่มาก่อนก่อนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ เอ ทู Skincare เป็นมายังไง
ก็คือจริงๆมันเจอจากประสบการณ์ตัวเองอะครับ เพราะทั้งทั้งหน้าตาทั้งอะไรเงี้ยมันมันถึงวัยที่
ค่ะ ต้อง
ที่มันเจอแล้ว
ต้องดูแลตัวเองแล้วอืม
ทั้งริ้วรอยต้องสิวทั้งอะไรทั้งอย่างมันมันเจอมาหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราเองก็เป็นคนกลัวเข็มด้วย
อืม
ก็เลยลองหาทางดูเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ก็ใช้หลายๆอย่างหลายๆตัวมันก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ค่ะ
ครับพอดีก็ไปเจอหมออยู่ท่านหนึ่งพอดีท่านก็ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ครับส่งที่เมืองนอกด้วย
อ๋อ
ฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็มาทดลองใช้ดูอะไรปรากฏว่ามันได้ผล
คือถ้าพูดถึงเครื่องสำอาง ตอนนี้เนี่ยภาวะการแข่งขันสูงมาก
ครับ
วางแนวทางการตลาดยังไง แนวทางธุรกิจยังไงคะ
ยังคือตอนนี้เนี่ยในการออกสื่อเราก็เพิ่งใหม่ๆค่อนข้างจะน้อยแต่เราใช้ความจริงใจกับลูกค้าเลย
ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ของ เอ ทู Skincare นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ครับก็จะมีพวกลดริ้วรอยแก้ปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำแร่น้ำแร่ลดสิว
อืม
ครับผมแล้วก็มีตัวหลักก็จะมีสบู่คอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นแล้วก็มีเซรั่มวิตซี
ค่ะ
แล้วก็มีครีม snail
เอ่อด้านสรรพคุณต่างๆเนี่ยคือใช้สารสกัดอะไรมาในนี้เมื่อเมื่อกี้เห็นบอกมี snail และมีในตัวของหอยทาก
ใช่ครับมี ครับผม
นะคะ มีอะไรอีกบ้าง
แล้วก็มีเอ่อ
วิตามินซี
มีวิตามินซีครับแล้วก็มี
ค่ะ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ครับแล้วก็มีสารสกัดจากใบบัวบก
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็เอ่อวิตามินเอจากน้ำมันมะพร้าว
อ
อืมพวกนี้คืรับ
ม เอ่อในส่วนของตัวแต่ละตัวอย่างใบบัวบกมันช่วยด้านผิวอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อในความชุ่มชื้นแล้วก็พวกลบริ้วรอยอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ลดอาการอักเสบของสิวครับ
สีของสิวคร
อืมคุณกรันคุณใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคุณมีปัญหาผิวกับเขาด้วยเหรอ
ครับ มีครับเป็นสิวผดก็แต่งหน้าบ้างอะไรเงี้ยครับปกติ
อ๋อไว้ ค่ะ แล้วพอใช้แล้วนานไหมคะกว่าจะเห็นผล
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
ใช่ครับ
ต้องค่อยๆเนาะของธรรมชาติต้องค่อยๆดูแล
ใช่ ใช่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเร็วเนี่ยจะเป็นแบบพวกสารสเตียรอยด์ซะมากกว่าถ้าเกิดสารธรรมชาติเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งเดือนครับ
เออ อย่างนี้ปลอดภัยกว่าเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการดูแลยุ่งยากอะไรยังไงไหม
ไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ปกติเลยฮะ
อืม
ครับ
จัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมี Facebook ครับที่ พิมพ์คำว่า เอ ทู Skincare ครับแล้วก็มีทาง ไอ จี ครับเหมือนกัน เอ ทู Skincare เหมือนกันครับ
ค่ะก็สามารถดูรายละเอียด
ได้เลยครับ
ได้ในเพจเลยครับ
นะคะก็สำหรับวันนี้เห็นบอกว่ามีสโลแกนด้วยนะคะสโลแกนของทางด้าน เอ ทู Skincare คืออะไรคะ
แชร์ผิวสวย ช่วยผิวใสให้ เอ ทู Skincare ดูแลผิวคุณนะครับ
ที่ดิฉันถามตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอยากจะแจกค่ะไม่มีอะไรมากเขามีแจกห้ารางวัลคำตอบคือเมื่อกี้เลยสโลแกนของ เอ ทู Skincare คืออะไร ท้ายสุดอยากจะให้ฝากวิธีการดูแลผิวจากท่านสองท่านเลยค่ะอ่ะเชิญก่อนเลย
นะครับ ถ้าอยากมีปัญหาผิวหน้าอะไรที่มัน มันมันมีปัญหามากกว่านี้อะไรเงี้ย มันจะใช้เป็นตัวตัวได้ มันจะเป็นต้องใช้เป็นทั้งเซตอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราจะมีวิธีแก้ให้ว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันจะได้ผลได้ชัดเจนเลย
โอ้นี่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 อย่างนี้คุยได้คุยได้นะคะแสดงว่าเขาจริงใจกับลูกค้าจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคุณอัสดางภูลเกษรนะคะเจ้าของแบรนด์
ครับ
เอ ทู Skincare ค่ะกับคุณการันนันทิพัฒน์หุ้นส่วนแบรนด์ เอ ทู Skincare นะคะขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการสุดยอดธุรกิจไทยค่ะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมนะคะกับดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
รายการ